สวัสดีครับเริ่มใหม่เลยนะเตาเผาถ่าน ไร้ควันเตาดินขนาดใหญ่ที่มีไส้เป็นแบบซุปเปอร์ซันเตาเหล็ก เออไส้เหล็กไส้เหล็กทำจากถังสองร้อยลิตรเตาแรกของโลกนะครับของโลกเลยไม่ไม่รู้ ของโลกเลยอาจารย์ว่าเพราะว่าสร้างด้วยขวดด้วยเตาเนี้ยสร้างด้วยขวดผนังเป็นขวด จะให้ดูไส้ไอ้ที่เป็นเอ่อเหล็กที่เป็นรูรูรังผึ้งนั่นคือท่ออากาศที่มันจะดูดเข้าไปเผาไหม้ตอนที่ถ่านมันเป็นควันบ้าเยอะๆเป็นคายแก๊สเยอะๆนะมันจะกลับไปใต้ใต้เตานะครับแล้วก็รูที่เห็นไฟแวบๆนั่น เห็นไฟแวบๆนั่น เห็นไหมครับนะ ไฟที่อยู่ในเตาอ่ะ มันจะแดงแวบๆแวบๆแวบๆเนี่ย คือจุดไฟไอ้ตรงเนี้ยคือมันตรงกับท่อท่อนี้พอดีท่อที่ใส่ไฟเข้ามาอ่าใส่ไม้เข้ามาเนี่ย มันจะ ทำเอาเชื้อไฟไปลุกข้างในพอไปลุกข้างในปุ๊บ ควันมันก็จะขึ้นบนแล้วก็จะวนเอามาเผาไหม้ใหม่ ตอนนี้มันไม่วนแล้วก็เพราะว่าไม่ได้ปิดฝาข้างบน ไม่ได้ปิดฝาข้างบนต้องปิดฝาข้างบนแล้วก็มันจะวนลงมาข้างล่าง เออแล้วก็ควันมันเกิดเพราะว่าไฟมันยังลุกไม่ดีมันก็จะเกิดอย่างนี้แต่พัดลมมันเป่าดูดออกจากเตาอยู่ ที่เหตุเพราะควันมันเข้ามาในห้องนี้ได้ก็เพราะมันรั่วอยู่ด้านบนนู่น มองไม่เห็นเลย นั่นมีแสงนั่น มันรั่วครับเนี่ย มันรั่วต้องอุดให้หมด ทีนี้ที่ทำตรงนี้ก็คือเป็นการดูว่า มันรั่วตรงไหนจะได้อุดได้ไง เนี่ยอุดให้หมดเลยนะช่องเนี่ย ทำให้ควันรั่วครับระบบอาจารย์ก็จะเสียหายจะไม่ได้ตามที่ ตำราของอาจารย์เพราะว่า มันเป็นซุปเปอร์โบเข้าไปแล้วคือว่า ควันมัน มันอบมันม้วนเข้ามาในเตาต่อ นี่ถ้าพัดลมมันไม่ดูดออกนะ มันอยู่ไม่ได้แล้วในห้องเนี้ยมันควันเต็มเลย มันอยู่ไม่ได้ อันนี้ควันเลยไม่มีเท่าไหร่มีนิดเดียวเพราะว่ามันดูด พัดลมธรรมดานั่นน่ะ มันดูดขึ้นไปควันก็จะเต็มแล้วข้างบนน่ะป่าเนี้ย นะครับแต่ก็ต้องยอม ทีนี้ท่อจะมีสองระบบครับมันจะมีท่อตรงนี้ ข้างบนเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู เปิดไฟดูก่อนนะเดี๋ยวแป๊บอ่า ทีนี้สว่างแล้ว เมื่อกี้มืดไปหน่อยขอโทษนะเอาท่อให้ได้ให้ดูไฟข้างล่างไง เนี่ยทีนี้ท่อบนเนี่ย ท่อบนเนี่ย มันจะเป็นท่อที่สำหรับดูไฟแล้วก็เวลาแก๊สลุกไฟลุกเยอะๆ ไฟลุกเยอะๆมันก็จะมาออกท่อนี้เพราะว่าเราปิดข้างบน เนี่ยข้างบนมันมีรูแยกอยู่ที่ว่า เนี่ยควันเยอะเลยเราเราไม่ได้สามารถจะปิดได้ไง ไฟมันไม่ลุกครับข้างล่างอ่ะถ้ามันลุกดีแล้วมันก็จะไม่ ไม่นั่นตอนนี้ไฟมันน่าจะดับ มีแตถ่านแดงๆแล้วเกิดควันเดี๋ยวไปดูไฟก่อนนะ นี่คือพัดลมมันเป่าออกไงมันเป่าออกจาก ไอ้ตรงช่องที่สำหรับระบายอากาศ ส่วนใจกลางใจกลางเตาก็มีควันเห็นไหม มีควันควันก็จะออกตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการทดลองนะ ถ้าเกิดว่าเราทำระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทั้งหมดแล้วมันไม่มีควันแม้แต่นิดเดียวนะ มันไม่มีเราจะต้องปิดตรงนี้ คือต้องเอาฝานี่ปิด เนี่ยฝานี่ปิดแล้วมันจะวน มันจะวนไปที่หน้าเตามันจะน้อยแล้วต้องปิดตรงนี้ด้วยไง ปิดตรงนี้เราปิดข้างถ้าปิดทางนี้ปิดหน้าเตาปิดทั้งหมดปุ๊บควันน่ะมันจะวนถูกดูดเข้าไปในนี้หมดแล้วก็วนเข้าไปเผาหน้าเตา นะครับไม่ใช่เป็นแบบนี้ แต่ที่เป็นแบบนี้ก็คือว่า เออ เรายังไม่ได้ปิดระบบ ไม่ได้ปิดระบบแล้วก็ไฟยังไม่ลุกด้วยถ้าไฟลุกมันก็จะไม่มีควัน ครับนี้จะเปิดเปิดไปก่อน เพื่อไม่ให้ควันมันอั้นมาก แล้วไปก่อไฟจุดไฟกันให้ลุกนะครับ ไปดูว่าไฟมันดับหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามันดับก็ปล่อยมันก่อน ถ่านที่ได้นะครับเผาเมื่อต้นเดือนมกรานี่แหละไม่ใช่ปีที่แล้วหรอก ตอนที่เอ่อเขาเรียกว่าหมอกควันมันยังไม่เกิดอ่ะ ยี่สิบเอ็ดกระสอบยี่สิบเอ็ดกระสอบขายกันก็สี่พันละ สี่พันสอง สี่พันสอง น้ำส้มควันไม้ด้วยอะไรด้วยถ่านป่นอีกอะไรต่ออะไรเยอะได้มันก็จะได้ห้าหกพันนั่นแหละ นี่ครับไฟที่ลุกอยู่มันลุกน้อยยังลุกน้อยอยู่นะครับ มันก็เลยไม่พอกับที่จะเผาไหม้ควันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันรั่วนี่ระบบรั่วนี่ทำให้เสียหายนะครับอาจารย์ได้ใช้ถุงพลาสติก กับเศษนี้ใส่เข้าไป นี่เดี๋ยวก็จะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไป ให้มันลุกอีกนี่คือการใส่ปกติตอนที่เผาถ่านนะ นี่ก็ทดลองให้ดูว่ามันไม่มีถ่านหรอก ทดลองว่าการใส่ยังไงแล้วก็ควันมันเกิดยังไง แล้วมันรั่วตรงไหนมันถึงได้มีปัญหา นะครับแล้วที่จริงอันนี้เปิดแล้วถ้าปิดข้างบนทั้งหมด มันก็ควันที่จะมาออกนี่ ครับ นี่คือไฟลุกแป๊บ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  มันลุกอย่างนี้มันไม่สามารถจะเผาไหม้ควันได้นะครับเพราะมันลุกน้อย มันต้องลุกเยอะกว่านี้เรายังไม่ได้ใส่ไม้ใหญ่เลย จริงๆต้องใส่ไม้แบบนี้ไงใส่เข้าไปให้มันลุกอันนี้เพื่อการเรียนรู้นะครับ มันควันมันจะออกสักประมาณสักยี่สิบนาทีแหละนะ ประมาณสักยี่สิบนาที เดี๋ยวก็ปิดละนี่ปล่อยละ เพราะว่าจะได้รู้ไงว่ามันเป็นยังไงระบบเราก็จะได้ซ่อมเตาก่อนที่จะเผาเตาต่อไปนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ ปล่อยแป๊บหนึ่งปล่อยแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็ กำลังจะได้กินแล้ว อ๋อไฟมันดับ ไฟมันดับแล้วหมดแล้ว ตอนนี้หกนาทีเนี่ยครับไฟมันจะลุกอย่างนี้แต่ลมมันเข้าตรงนี้ได้ไงพอลมเข้านี้ควันมันจะเป๋ถ้าเราพางอ่ะ เราพางรูให้น้อยลง ไฟก็จะลุกตั้งตรงขึ้นนี่ก็จะปิด ปิด เดี๋ยวจะปิดนี่ ไฟมันก็ยังลุกอยู่นะครับถ้าปิดอ่ะไม่ใช่ดับเนี่ย มันลุกอยู่ในห้องเผาไหม้ แต่ระบบระบบยังไม่สามารถที่จะทำงานได้สมบูรณ์เพราะว่าเราไม่ได้ปิดเตาแล้วก็ไม่ได้ปิดหัวเตา ควันก็จะไม่ถูกวนเข้าไปเผาไหม้ ที่จริงควันจะถูกวนเผาไหม้ได้หมดเลย ถ้าทำระบบอย่างนี้แล้วนี่อธิบายเฉยๆ ไปดูแล้วก็ ระบบตอนนี้ที่มันผิดก็คือ เอ่ออาจารย์สั่งให้ลูกน้อง อุดรู อุดรูก็ไม่ได้อุดคืออุดไม่ได้ไงไม่ได้อุดข้างบนเนี่ยร้อนแล้ว ร้อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะปิดเอ่อ ตรงนี้คือว่า ไฟ ไฟก็จะลุกแวบแวบแวบอยู่ข้างในแล้วก็ร้อนแล้วก็มันก็จะแผ่ความร้อนออกมาจากนี่แหละ ครับแผ่ความร้อนออกมาเดี๋ยวสายไฟอาจารย์ มันจะกรอบหมด อาจารย์ น่ยอมเสี่ยงทำให้ดูนะครับทำให้ดูว่ามันร้อนอย่างนี้แต่มันยังไม่ติดถ่านหรอกมันไม่มันมีแต่ความร้อนออกนะควันมันไม่ออก ถ้าระบบมันดีมันอุดข้างบนได้ได้สนิท ควันมันก็จะมาออก มันมันไม่ออกนี่หรอกมันก็จะหมุนหมุนออกไปที่ระบบข้างล่างของอาจารย์นะ นะอันนี้คือควันมันรั่วข้างบน ระบบเลยเสียนะครับ เดี๋ยวก่อน จะเก็บจะเก็บของละ พอเข้าใจไหมครับวันนี้ยอม ทดลอง ทดลองให้ดูอย่างแบบโหไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ ใน การเผยแพร่นะ ไม่เคยทำได้ขนาดนี้ คือไม่ได้ลงทุนทำให้ดูได้ขนาดนี้นะครับ ควันมันก็จะออกอย่างนี้เห็นไหมน่ากลัวไหม ทีนี้คนก็จะไม่ค่อยกลัวกันว่าเออควันมันออกนะเราต้องแก้ไขยังไงอาจารย์จะเก็บ เก็บพัดลมแล้วมันเริ่มร้อนไงไอ้เก็บสายไฟ เดี๋ยวสายไฟมันจะเสียหาย ก็ไฟไม่ได้ใส่เยอะหรอกแต่ก็ ร้อนแล้ว ร้อนแล้วทีนี้ปิด ถ้าเราปิดพัดลม ปิดตรงนี้มันก็จะไม่มีควันมันก็จะน้อย แต่มันก็ไม่น้อยไปได้หรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ระบบ ยังไม่ปิดระบบทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ปิดระบบทั้งหมด ตรงนี้ ที่จริงอุ้ย ที่จริงเอาไว้ปิดตอนเอ่อสุดท้ายไง สุดท้ายเนี่ยไม่ได้พัดลมมันก็ออกอยู่แล้ว มาดูกันต่อครับยอมยอมให้ควันมีแป๊บนึง อีกสัก สิบนาที ทีนี้อาจารย์ปิดโดยที่ไม่ได้โรยทรายนะครับมันก็จะมีควันออกอย่างนี้ ยังซึมอยู่แต่มันจะออกจำนวนมากข้างล่างเพราะว่าไฟมันดับตอนนี้ก็คือไม่ให้ไฟลุก มันก็จะให้ไฟมันดับ แต่มันดับไม่ได้ มันดับยังไม่ได้ให้มันดับจน ไม้แดงๆมันหมดมันถึงจะหมดควัน เดี๋ยวอาจารย์จะต้องปิด เตาสักแป๊บหนึ่งจะให้ดูครับว่า เวลาเกิดไฟไหม้เนี่ยเนี่ยเราอยู่ข้างล่างเนี้ย เราก็จะรอดใช่ไหมข้างล่างก็จะไม่มีควันข้างบนก็มีควันลอยอยู่ข้างบนนู้น ครับ เป็นธรรมดา ซึ่งตอนนี้ไฟมันแดงอยู่ข้างใน เอ่อยังลุกกันอยู่ก็ปล่อยมันสักปั๊บ เดี๋ยวมันก็ดับ ไม่นานแล้วครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่ได้ชมในคลิปวันนี้นะครับที่อาจารย์ได้ทดลองย้อม เอ่อทดลองแล้วก็ทุ่มเวลาให้กับ เอ่อเรื่องการเผาถ่านนะครับ ไร้ควัน เตาดินนะครับเพราะว่า ต้องการสร้างเตาดินเพื่ออะไรเพื่อว่าคนที่ว่ามีเงินน้อย ก็ทำได้นะครับมีไม่มีเงินสองแสนสามแสนเหมือนเขา อยากจะทำเตาใหญ่มันทำไม่ได้ ทีนี้อาจารย์ก็เออ อาจารย์ก็เป็นคนประหยัดอยู่แล้วไงเป็นนิสัยประหยัดอยู่แล้วก็เลยเอานิสัยของตัวเองนี่แหละมาสร้าง สร้างเพื่อให้มันประหยัดจะทำยังไงที่ว่า เป็นเตาดินนั่นแหละแต่อาจารย์ก็ปั้นปูนได้อยู่แล้วฉาบปูนเป็นก็ฉาบปูนเอ่อหุ้มดินหน่อยนั่นน่ะไม่ให้ควันมันแตกร้าวออกมา ก็สำเร็จนะครับวันนี้ก็ถือว่า น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะ ได้ความรู้ใหม่ซึ่งว่าไม่ไม่เหมือนเก่านะเป็นความรู้ใหม่ที่ว่าเป็นทดลองให้ดูเลยว่าถ้าจุดไฟแล้วเป็นไงแต่ทีนี้ว่าถ้าจุดไฟแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวข้างหน้านะมันจะทดลองอุดข้างบนให้สนิทแล้วก็จุดใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือควันอ่ะมันจะถูกดูดจากถ่านจากอะไรภายในดูดแล้วก็พ่นขึ้นไปข้างบนแล้วก็วนลงมา ทีนี้ในเมื่อควันมันอบอยู่ข้างในแต่ความร้อนมันสูงขึ้นสูงขึ้นความร้อนมันสะสมไงมันออกไม่ได้ ออกจากเตาไม่ได้เนี่ยมันก็จะสะสมจากสิบยี่สิบสามสิบเป็นร้อยร้อยองศาไม้ก็เริ่มคายแก๊สและเริ่มที่จะคายน้ำคายน้ำจากตัวแต่ไอ้น้ำมันก็จะวนมาที่ท่อเนี่ยวนมาแล้วก็กลั่นเป็นน้ำส้มควันไม้ ผสมกับควันไฟควันไฟก็จะเข้ามาที่ก้นเตานี่เข้ามาเผาไหม้ ควันมันไม่ได้เข้าในรูช่องเล็กๆที่อาจารย์เจาะนั่นโดยตรงนะมันวนเข้ามาในท่อท่อที่ว่าเป็นท่อห้านิ้วเนี่ยทั้งหมดหกท่อแต่อาจารย์ให้วนแค่สามท่อตอนนี้สามท่อมันก็ทันนะ แต่ถ้าทำได้ครบทั้งหมดหกท่อก็คือว่าอาจารย์จะเอาไฟปิดสนิททั้งหมดเลยแล้วก็เอามา เอามาตั้งเป็นเตาแก๊ส ต่อไปก็จะเป็นการกลั่นเอ่อ กลั่น ถุงพลาสติกเป็นน้ำมันนะต่อไปนะเพราะว่าถุงพลาสติกอาจารย์เยอะยังไงก็มีทุกวันแหละที่กรุงเทพอ่ะที่หอพักของอาจารย์นะนะนั่นคือรายได้แท้จริง นะที่สร้างขึ้นมานะมันก็ ไม่ได้เยอะหรอกไม่ได้มากหรอกแต่ก็พอทดแทนคนที่เขามีเงินเดือนสูงๆอาจารย์มีเตี้ยๆนะเงินนิดๆหน่อยๆ ความเงินประหยัดเอานะครับประหยัดเอา อาจารย์ก็ประหยัดเอาไม่ได้มีรายได้ทั้งไอ้นี่หรอกนะโฆษณาอะไรไปไม่มีรายได้อะไรหรอกก็มีแต่ความรู้ให้นั่นแหละก็เป็นกำลังใจกันเชียร์กันนะถ้ามีถ้าติดตามกันจริงรักกันจริงก็อย่าลืมกด สับตะไคร้กดไลค์กดแชร์นั่นแหละกดหัวใจกดยกโป้มาให้หน่อย นั่นแหละสำคัญแล้วก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์ความคิดเห็นนะคือคนไทยข้อเนี่ยก็ขอขออนุญาตนะที่พูดว่าคนไทยเอ่อ คนทั่วโลกกันแหละ ส่วนใหญ่อะที่โรงเรียนที่อาจารย์ไปเรียนมานั่นนะตั้งแต่เด็กๆอาจารย์ก็จะบอกว่าคนไทยนิสัยเสียก็คือ อ้าวคนไทยเยอะขอโทษ คือ คนเรานิสัยเสียนักเรียนอะ ไม่ถาม ไม่ถามนี่แหละการถามนะในคอมเมนต์นะคือการถามนะครับพิมพ์ถามได้นะครับพิมพ์ถามหรือจะโทรก็ได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง หก สี่ สอง สี่ เบอร์อาจารย์ก็ให้ตลอดนั่นแหละนะ ถามมาแต่คอมเมนต์น่ะดีเพราะคอมเมนต์เยอะๆคนอื่นเขาจะเห็นคือคอมเมนต์ครั้งหนึ่งหรือว่ากด กดยกโป้ให้กดกำลังใจให้ครั้งหนึ่งมันก็จะเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นใน YouTube คนก็จะมองเห็นได้ทุกวันทุกทุกเวลามันก็จะเป็นการเผยแพร่นะแค่นั้นแหละครับ เงินทองไม่สำคัญแล้วครับเงินทองที่ว่าจะให้อะ ถ้าจะให้อะอาจารย์อยากจะให้แบบเป็นผู้ที่มีเมตตามีจิตศรัทธามีความตั้งใจสูงอย่าง ท่านหนึ่งเนี่ยอาจารย์ท่านก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ท่านออกค่าเหล็กให้อาจารย์ห้าพันเลยนะ ที่ทำขาแมงมุมทั้งหมดนั้นท่านออกให้นะ ท่านมีเป็นผู้มีพระคุณมาก ที่เป็นเพื่อนร่วมงานร่วมคิดร่วมทำว่าอาจารย์ทำอย่างนี้สิ เดี๋ยวผมออกเงินให้เงี้ยถ้ามีคนที่ร่วมแรงร่วมเงินน่ะเพราะว่ารัฐบาลน่ะอาจารย์ ไม่รู้จะติดต่อเขาได้ยังไงอะนะถ้าใครเก่งก็ติดต่อให้หน่อยดิมาช่วยหน่อยพัฒนาเตาให้มันดีกว่านี้ด้วยเงินทุน อาจารย์เพราะว่าครั้งหนึ่งอาจารย์จะพัฒนาครั้งหนึ่งอาจารย์พัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นหลักเหล็กน้อยลงมาเป็นดินมากขึ้นปั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ เอาไป ทำให้คนเขาทำได้นะครับอาจารย์ไม่มาทำขายไม่มาอะไรเราก็แค่นี้ก็พอแล้วครับกินวันละร้อยกว่าบาทก็พอแล้วคนเราอะนะ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับไฟก็เกือบดับสนิทแล้วล่ะนะก็แค่นั้นนะครับสวัสดีครับ